ขอโทษครับ
อุ๊ยหล่อจัง อ้าววิลลี่ วิลลี่
วิลลี่ชื่อคุณ
วิลลี่
มา
พี่เจคะ
เฮ้ย
เป็นไง ดาวเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมคะ
พี่ว่ามันเปรี้ยวปิ๊ดเลยนะ
ดาวอยากกลับบ้านนะได้ยินไหมดาวอยากกลับบ้านนะ
ดาวใจเย็นๆพี่จีขอโทษ
พี่เจไม่ต้องมายุ่งกับดาวอะ
ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่ควรจะพูดความจริง
ความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายหรอก
พี่ชอบแคท
วิลลี่
พี่ชอบแคทแต่น้องสาว ขอโทษครับ
อุ๊ยหล่อจัง
อ้าววิลลี่
วิลลี่
วิลลี่ชื่อคุณ
วิลลี่
มา
พี่เจคะ
เฮ้ย
เป็นไง ดาวเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมคะ
พี่ว่ามันเปรี้ยวปิ๊ดเลยนะ
ดาวอยากกลับบ้านนะได้ยินไหมดาวอยากกลับบ้านนะ
ดาวใจเย็นๆพี่จีขอโทษ
พี่เจไม่ต้องมายุ่งกับดาวอะ
ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่ควรจะพูดความจริง
ความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายหรอก
พี่ชอบแคท
วิลลี่
พี่ชอบแคทแต่น้องสาว ขอโทษครับ
อุ๊ยหล่อจัง
อ้าววิลลี่
วิลลี่
วิลลี่ชื่อคุณ
วิลลี่
มา
พี่เจคะ
เฮ้ย
เป็นไง ดาวเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมคะ
พี่ว่ามันเปรี้ยวปิ๊ดเลยนะ
ดาวอยากกลับบ้านนะได้ยินไหมดาวอยากกลับบ้านนะ
ดาวใจเย็นๆพี่จีขอโทษ
พี่เจไม่ต้องมายุ่งกับดาวอะ
ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่ควรจะพูดความจริง
ความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายหรอก
พี่ชอบแคท
วิลลี่
พี่ชอบแคทแต่น้องสาว